โรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เดิมชื่อ โรงเรียนศึกษาพิเศษนครศรีธรรมราช ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น โรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่เจ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ เริ่มเปิดรับนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นปีการศึกษาแรก จัดการศึกษาให้กับผู้เรียนประเภทบกพร่องทางสติปัญญา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยมีเขตพื้นที่ให้บริการ ห้า จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ตรัง พัทลุง และกระบี่ ปรัชญาโรงเรียน พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพสู่สังคมอย่างมีคุณค่า คำขวัญโรงเรียน สามัคคี มีวินัย ใฝ่งาน สืบสานวัฒนธรรม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา มารยาทงาม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ทักษะงานอาชีพเด่น เน้นบรรยากาศสิ่งแวดล้อม วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะการดำรงชีวิตด้วยวิถีพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะการดำรงชีวิต มีทักษะพื้นฐานอาชีพ และมีคุณลักษณะโดดเด่นที่เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน สอง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา กระบวนการจัดการเรียนการสอน และการวัดผลประเมินผลที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม พัฒนาครูให้เป็นครูยุคใหม่ที่มีขีดความสามารถในการจัดกระบวนการเรียนรู้ รองรับการเปลี่ยนแปลง และสามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ สี่ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เทคโนโลยีที่ทันสมัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ห้า พัฒนาระบบการบริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล ให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน สังคม และส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คน นักเรียน สามร้อยหกสิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวเพียงใจหงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินงานตามเกณฑ์คุณภาพการประเมินสถานศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ด้านความปลอดภัยปีงบประมาณ ส องพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครองนักเรียนเป็นสมาชิกในระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center หลังจากที่ได้ดำเนินการอบรม และเป็นสมาชิกของงานสถานศึกษาปลอดภัย กลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้บุคคลทั่วไปเข้าใจเข้าถึง และสมัครเป็นสมาชิกในระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ในการประชุมครู การประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการแต่งตั้งคำสั่งมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center อย่างครบถ้วน และกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการทดสอบการใช้งานในระบบ มีการแจ้งเหตุหรือรับแจ้งเหตุ รวมทั้งมีการอบรมการใช้แพลตฟอร์ม โรงเรียนได้จัดทำคู่มือการบริหารความปลอดภัย ระดับสถานศึกษาเพื่อเป็นแนวทางความปลอดภัยของโรงเรียน มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนมีมาตรการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาครอบคลุมทุกด้าน มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านความปลอดภัยในพื้นที่ทั้งบุคคลและหน่วยงาน มีแนวทางการช่วยเหลือดูแล เยียวยา และการแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาเมื่อเกิดเหตุการณ์ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการเรียนรู้เพื่อสร้างทักษะชีวิตให้มีความปลอดภัยของการเรียนการสอนในรายวิชา หรือในกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกส่วนที่สอง การดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายด้านความปลอดภัยในโรงเรียนเป็นลายลักษณ์อักษร และมีประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน โดยมีกิจกรรมลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติอยู่ในงานสถานศึกษา